ออกเวรแล้วคนหนึ่งตายแล้วตำรวจไม่พอ รับสมัครตำรวจ
ก็รับทุกครั้งอ่ะรับอยู่ตลอดอ่ะ
แล้วเราประกาศด้วยไม่ดีหรอ นี่ประกาศเหมือนประกาศเหมือน sheriff อ่ะ
คิดว่าเอ่อ มัน คนมันก็หมดแล้วล่ะคิดว่า
ประกาศเหมือน sheriff อะที่แบบแปะรูปแปะอะไรเอ้ยมีคนอนาจารใครอนาจารวะเนี่ย
ไม่สเตฟานในแง่ของความเป็นจริงอ่ะผู้คนมันไม่ได้มีคนเพิ่มเข้ามา
เอ้ยระเบิด
มันก็เลยไม่มีของ
เสียงระเบิด
แถวไหนอีกวะ
ได้ยินปะ
ได้ยินแต่แถวไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเสียงระเบิด
ต้องให้หมอไปอ่ะ
นี่ประชาชนวิ่งผมเจอประชาชนวิ่งหลังโรงพยาบาล แถวไหนวะ ผมได้ยินเสียงไฟไหม้หลังโรงพยาบาล
ฮอตกอีกหรือเปล่า
ได้ยินปะได้ยินเสียงไฟไหม้ปะ ข้างหลังอะโซนข้างหลังอะ
ไม่นะฮอตกหรือเปล่าฮอชอบตกช่วงนี้
นี่ไงแถวเนี้ยได้ยินเนี่ย แถวผมเนี่ยแถวผมเนี่ย นี่ไง
เราไม่ไป
นี่ไง ไฟไหม้เราเรียกดับเพลิงกัน
เกิดจากอะไร
ไม่เห็นนะไม่เห็นฮอไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรเลยอยู่ดีๆเสียงระเบิดแล้วก็ไฟไหม้
สรุปกูเห็นคันหนึ่งน่าสนใจ
อะไรอ่ะ
อาสามสี่ที่โมริตะขับผ่านมาเมื่อกี้
แต่ไม่เห็นซากรถอะเด็
โมโมโลทอฟอันเดียวกับระเบิดลูกเกี้ยงสองอัน
ดับเพลิงไม่อยู่เหรอไม่มีใครโทรมาเลย
นี่มีแต่ paramedic ป่ะเจคอบ
<laughs> คราวก่อนมันก็มันก็ไปเบิกรถดับเพลิงมาตอนระเบิดปั๊ม
รถ อี เอ็ม เอส อยู่นี่
เฮ้ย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  มีมีคนขับมอเตอร์ไซค์บนฟุตบาทแล้วก็ถีบปสอง
ไอไอไบอันไอไบอันไบอัน
รถอ่าเป็นรถไอ้นี่อ้าวเฮียคาดีซีคาดีซีสลบคู่ป่าวะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ต
หมอทำไร
โอ้
หมอทำไรผมเห็นนะ
มันสั่งให้ผมถาม
เรียบร้อย
เรียบร้อยขาหักด้วย
ขอเทสสองขอขอเทสสอง
เทปสองอะไรวะ
ขอเทสสอง ขอเทสสองผมไม่ตั้งใจ
ไม่มีเททั้งนั้นคุณพลาดเอง
อ่า
พาพาคุณหมอพาไปรักษาได้เลยครับ
โอเคฮะ
กำแพงมันทำไมกำแพงมันล่องหนตรงนี้อะ
ไม่มีกำแพงล่องหนอะไรทั้งนั้น
มันมี
แล้วคุณหมอว่าไงอ่ะ
เนี่ยผมซ้อนท้ายเหมือนกันนั่นแหละ
หมอซ้อนมาหมอเป็นคนถีบเมื่อกี้ ผมเห็น
สั่งให้ผมทำ
ไปด้วยกันทั้งคู่แหละเชิญสอนอครับ
เออ ผมไม่เกี่ยวผมผมไม่เกี่ยวเลย
เอาหลังรถสเต
ผม
ไปฮะ
ฟานเลยก็ได้
ไม่เกี่ยวเลยผมไม่เกี่ยวเลย
ไปฮะขึ้นท้าย
ขึ้นมาขึ้นมา
หมอด้วยหมอด้วยหมอทีผมเป็นคนขับหมอทีผมเป็นคนขับผมไม่เกี่ยว
อยู่ๆก็อยากมีคดีให้เออดีว่ะ
ไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ผมไม่เกี่ยวเล
ไปโรงพยาบาลก่อนเลย
ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันมีกำแพงร่องหนเนี่ยคุณโมลี่ไม่ยอมแก้เนี่ย
ไม่มี
เทพเจ้าไม่ยอมแก้เนี่ย มี
ไม่มี
มี
ใครเขาว่าไม่ขับทางเท้า
จะไปรู้ไปไรตำรวจพี่บอกพี่บอกข้างหลังอะ
หาท
อะไรวะ
เข้าเวรก็เจอคอนเทนต์เออ เข้าเวรก็เจอคอนเทนต์เลย กินโค้กอ่ะกินโค้กก็มันมันมีแก๊สอะเออเลย
กาชุดหมอเลย
อืม ไม่ได้ยิน
เหตุซึ่งหน้า
เอ้า แล้วก็ยืนเก๊กซะงั้น
เฝ้าสเปก
ำโอ้ยประตูประตู
เขาทำอะไรกัน
เตะปสองสองคน
<laughs>
กระทืบต่อหน้าต่อตา
ความผิดซึ่งหน้า
ไอหมอนี่เป็นคนขับ
ไอ้หมอดิ
แล้วก็ขาหักด้วยหนี
ทำร้ายร่างกาย เอฟ ซี สองหนึ่งศูนย์สอง เอ อาชญากรรมจำคุกสิบเดือนปรับห้าร้อยดอลลาร์นะหมอ
เขาทำอะไรอ่ะคนคนนี้เขาทำอะไรมาเหรอครับเนี่ย
อ่า
บอกไม่ได้ละ
ใครอ่ะ
รักษารูปการคดี
แกปปี้เหรอ
คุณเดี๋ยวต้องเชิญคุณหมอไปที่สอนน้อยนะคุณหมอต้องให้ปาก
โอเคครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ผมผมชื่อซันนี่ครับผมชื่อซันนี่ครับ
เฮ้ย
ให้ทำเสียงหล่อๆหน่อยเลย
มั่นใจเหรอ ไอเนี่ยมีไฟไหม้ไม่ไปดับด้วย
เออ
ผมออกเวรแล้วไม่มีใครแจ้งมาด้วย
แจ้งไปแล้ว
แจ้งไปแล้ว
ดับเพลิงเก๊ดับเพลิงเก๊เนี่ยดับเพลิงไม่ทำหน้าที่
อ้าวเหรอ
เอฟดี
แกปี้ไปโดนอะไรอ่ะ
ออกเวรแล้วอ่ะดิมันไม่ขึ้นข้อความอ่ะ
อะไรไม่ใช่แกปปี้ครับไม่ได้ชื่อแกปปี้ครับ
ใช่เหรอ
อ้าวไม่รู้ไม่รู้นอน
ไม่เชื่อระบบไม่ทำงานไม่ใช่เหรอ
อย่า
ว่ามา
บอสอย่า
แล้วไอ้นี่มันโดนอะไรเนี่ยมาเนี่ย
อย่าบอส หมอปล่อย
ไม่ได้ไม่ได้เราบอกไม่ได้ต้องรูปการคดี
หมอปล่อย
เพิ่มความดันไปก่อน
หมอปล่อย
สเปกสองราย
นอนพักก่อน
เดี๋ยวคุณหมอผมอนุญาตค้นตัวคุณหมอหน่อยนะฮะ
ได้ฮะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวนะ แล้วทำไมหมอโดนด้วยเนี่ย
หมอเป็นสเปก
พอผมนั่งไว้กับมันนี่ไง
แล้วหมอเป็นคนถีบซะด้วย
ดีกว่า
หมอเถื่อน
เอ้ยคุณหมอ
ครับ
มีของผิดกฎหมายอยู่ในตัวนะนี่
ฮะไม่ผิดฮะผมมีใบ
ไม่ใช่ปืน
อะไร
ล็อกพิก
อ่า <laughs> แล้วพริก
อ๋อแต่ผมไม่ได้ไปทำอะไรนะ
สองร้อยห้าสิบ
มันครอบครองก็ผิดกฎหมาย
สองร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อชิ้นสองร้อยห้าสิบเหรียญต่อชิ้น
เอ้า
ว่าว่าเราปรับปรับเป็นมัดรวมปรับเป็นมัดรวม
แล้วถ้า
อ่า
พวกนี้เป็นมัดรวมหมดแล้ว
โอเคฟื้นแล้วฟื้นแล้ว เชิญครับผม
ใช่กุญแจ
เชิญครับผมเราจะไม่ใส่กุญแจมือถ้าไม่ดื้อ
ขออนุญาตยึดนะครับคุณหมอ
โอเคฮะ
เห็นว่าเป็นหมออาจจะใช้ช่วยผู้ป่วยแต่ว่า
อ่าฮะฮะใครจะแบกผม
เราให้สิ่งนี้ไม่ได้
ฮะฮะฮะ
ไม่ใช่ฉันนะ
โอเคฮะ
ผมต้องแบกคุณหรือเปล่าไบอัน
ไว้อ่านขอค้นตัวก่อน
อ้าว
เอายู่ซะงั้น
อะไรวะเนี่ย
ผมผิดอะไร ผมแค่ไปขับรถเล่นเองอะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะหมอมอชชี่คนชื่ออะไรนะมอชชี่ใช่ไหม
มอสซี่ฮะ
<laughs>
โอ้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 นั่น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 สเตฟาน
อ๋อไว้พกพาอาวุธยังไม่หมดรอต่อไป
ผมบอกแล้วผมมี
ถ้าเกิดหมดขึ้นมาฮะ
ผมลุกไม่ได้ ผมลุกไม่ได้
นี่หมดยังยังใช่ไหม
เป็นคนตัวผมยังอ่ะ
งั้นไป
คนตัวผมยัง
คนแป๊บ
อย่าเอาเสื้อยากุซ่าผมไปนะ
<laughs> อัดคลิปเมื่อไหร่เจอหมอนี่ตลอด
เฮ้ยมีของผิดกฎหมาย
อะไรอ่ะ
มูบีโกธิกชู
อ่ะ
รองเท้าโกธิก
วัตตะ
เอ้ยบนรองเท้าแล้วนะอย่าเอาไปนะ
คุณเอาพวกมาไปตีคนมะเนี่ย
เอามันคือสมบัติครับ
คุณเคยคุณเคยมีคดีไว้ก่ออยู่นะคุณแวน
แต่ผมไม่เคยมีคดีเอาไว้ของผม
ซ้อมตำรวจในห้องถ่ายรูป
ผมไม่เคยมี ไอ้คือเป็นอย่างนี้บอกเลย คือวันนั้นอ่ะไอ้นี่เนี่ยไอ้สเตฟาน
ฮะใครนะ
คือวันนั้นน่ะไอ้สเตฟานบอกว่าเฮ้ยไบรอัน อืมถอดกางเกง อ้าวผมกลัวไงผมก็ต้องถอดผมก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนเซ่
เอาไป ไงก็ขอเชิญทั้งคู่ไปที่สอนอด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่น่าพาหมอมา คิดอะไรเนี่ยเฮ้
ไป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 
สเตฟาน
พยายามขับรถหนีนะพยายามขับรถหนีนะ
แหม ขับรถหนีอะไร
อ้าวอ้าว
ไม่มีหนูไม่มีไม่มีบ้าบ้าแล้วบ้าแล้ว
คันนู้นคันนู้นจอดอยู่บนนู้น
อ๋อคันนี้ใช่ไหม อ๋อคันนี้ใช่ไหมโอเค
มามามา เอ้ยเดี๋ยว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 ขโมยรถนะโดนเขาปล้นรถอีกนะโดนปล้นรถนะ
คนคนรถอะไรขับรถอะไรไม่มี ผมผิดอะไรอ่ะ
ไป
ผมผิดอะไรอ่ะ
ไป
ผมผิดอะไรอ่ะ
นั่งหลัง นั่งหลังนั่งหลัง
ผมผิดอะไรอ่ะ ผมผิดอะไรอ่ะ ผมผิดอะไรอ่ะผมผิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่งหลังนั่งหลังนั่งหลัง
นั่งหลังครับลุง
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยผมผิดอะไรอ่ะอ้าวผมผมผิดอะไร
เดี๋ยวโดน taser นะเดี๋ยวโดน taser นะ
คุณอยากไปด้วยเหรอเจคอบ
เนี่ยอ้าวผมไอ้มันผิดอะไรเนี่ยมันผิดอะไรเนี่ย
เจคอบ
ไม่เป็นพยาน
พยานอะไรว่า
เป็นพยานทำอะไร
พยานตำรวจเห็นไบอันขับรถหนี
โน่นไปคันโน้นไปคันโน้นไปคันโน้น
เอ้า ไอ้
คันนู้นมาคันนู้นมาพยาน
ไอ้เจ๊ครับไม่ได้ทำอะไรดีอะไรเลย
พยานพยานมาคันนู้นพยานมาคันนู้น
ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อยู่ดๆก็
เดี๋ยวีมาฮะ
To Lincoln heading to Mission Road Station with two suspect.
อยู่ ดีๆก็จับ ถ้าเป็ดก็แย่แล้ว
ว้าววันนี้เลิกดียามดีได้ได้ใช้อ่าปกติจะเป็น one suspect นะ <laughs> โอ้ย
น้ำมัน น้ำมันน้ำมันยิ่งมันไส้สเตฟัสขึ้นเรื่อยๆเวลาเวลาเว
หมันไส้อะไรผมผมทำตามหน้าที่ครับ
เวลาที่อยากให้แม่งเข้าเรียนแม่งก็ไม่เข้าเวลาที่เวลาที่เออช่างแม่งแม่งก็เข้าจังเลย
เอา
เวลามันมักยิงทิ้งสองผัวเมียเลยแสบ
อะไรวะ
ที่กูยิงทิ้งสองผัวเมียเลยแสบ เฮ้ย
ไอ้คุณข่มขู่นะคุณข่มขู่เจ้าพนักงานนะ
ผมผมพูดในเกมผมพูดในเกม
อ๋อเกมเกมอะไร
ผมกำลังผมกำลังเบลอยู่ อ่าเบล จี ที เอ็กซ์ นะ จี ที เอ็กซ์
จี ที เอ็กซ์
เกมเกม จี ที เอ็กซ์ วี เนี่ยเคยดูเปล่าเคยเล่นเปล่า
เกมอย่าง จี ที เอ็กซ์ วี
ใช่ เป็นเกมแบบว่าเออ ปล้นคนล่าทรชนคนปล้นเมืองโรเพ
อหย่างวะนะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่
เอาโคตรเชยเลยว่ะ
จะสอบสวนสืบสวนก่อนไหม
อ่าของ
แล้วผมผิดอะไรอ่ะ
สืบสวนหน่อยดีก็ดี
ใช่ไหมคุณมาซี่
พอดีเราอยากได้ข้อมูลจากหมอว่าทำไมหมอไปอยู่อย่างนั้นด้วย
คุณมาซี่ขึ้นรถมาเองใช่ไหม
ได้ได้ได้
ฮะ
พาหมอแยกมาก่อนก็ได้
ผมแค่ขับรถผม คุณแค่คุณขึ้นรถผมผมควร
โอเคคนละห้องนะ
โอเค
ใช่
โอ้ยเจ็บปวดท้องหัวใจทำไมอยากเย็น ผมผิดอะไร
โอ้ยประตูหนัก
อ่าโอเค
ผมผิดอะไร
ห้องนี้คนหนึ่งห้องนี้คนหนึ่ง
ผมผิดอะไร
คุณหมอเชิญทางนี้เลยก็ได้ครับ
โอเคครับ
รอนี่ก่อนนะ
ผมไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นผมจะแจ้งสิทธิ์คุณหมอก่อนนะครับ คุณหมอมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดหากคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาลนะคุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกทนายและหรือหรือที่ปรึกที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายได้เพื่อตอบคำถามคุณมีสิทธิ์แต่งตั้งทนายด้วยตัวเองระหว่างการสอบสวนถ้าเกิดคุณไม่มีทนายหรือที่ปรึกษาทางรัฐสามารถจัดหาให้คุณได้หากคุณต้องการแต่หากคุณเลือกที่สอบปากคำไม่มีทนายก็เป็นสิทธิ์ของคุณคุณสามารถหยุดพักการตอบคำสอบปากคำได้แล้วก็มีสิทธิ์โทรหาญาติหรือบุคคลต่างๆเพื่อให้ทราบว่าคุณกำลังถูกสอบสวนอยู่นอกจากนั้นคุณมีสิทธิ์ได้รับการรักษาแล้วก็อาหารแล้วก็น้ำนะ โอเค เอ่อสอบถามหน่อยครับว่าทำไมคุณถึงไปอยู่มอไซค์ของเขากัน ทำไมไปนั่งมอไซค์ด้วยกัน
อ่า โรงพยาบาลฮะแล้วผมก็เลยนั่งไปกับเขาด้วย
อืม นั่งไปกับเขาเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วทำไมถึงเขาเขาไอ้นี่ใช่ไหมสเตฟานจีบด้วยใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกไม่มีอะไรผมขับรถออกมาจากไฟไหม้เมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับรถขึ้นไปบนฟุตบาท
อ่า
ก็แบบตอนแรกก็ว่าจะไปเรียกตรวจที่ขับรถขึ้นฟุตบาท แล้วทีเนี้ยพอขับตามไปได้สักวิสองวิก็ คนข้างหลังก็กระทืบปุ๊บกระทืบปสองล้มลงไปหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็เลื่อนไปข้างหน้าแล้วก็ อ่าคนข้างหลังก็ถีบแล้วก็ล่วงลงไปอีกหนึ่งปุ๊บแล้วทีนี้ผมก็เลยเปิดไซเรนไล่แล้วก็ทีนี้เขาก็ไอคนขับอะ
ซีทีฮะ
คนขับอะขับหนีขับหนีแล้วก็ไปคา คาซีตรงนั้นแล้วก็ขาหัก
ครับ อ่า ว่าแต่ทำไมคุณหมอถึงทำทำอย่างนั้นครับ
ผมโดนเขาบอกให้ทำอะ
อืม
บอกให้ทำเหรอคุณขัดขืนเขาไหม
ขัดขืนแล้วฮะ
ขัดขืนเขาแล้วใช่ไหม
<laughs> ขัดขืนแล้ว
แบบมีการแบบปลดปัดป้องไหมว่าไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า
ใช่ฮะ ผมก็บอกเขาแล้วว่าผมไม่เอาไม่เอาแต่เขาขี่เร็วผมก็ลงไม่ได้ไง
แล้ว อ่า แล้วเขามีการข่มขู่คุณไหม ว่าถ้าไม่ทำนะจะทำการนู่นนี่นั่นมีไหม
ไม่ฮะ
ไม่ใช่ไหมแต่แค่คุณกลัวที่ว่าอยู่บนนั้นจะเกิดอันตรายกับคุณใช่ไหม
แต่ ใช่ครับ
คุณก็เลยต้องทำตามเขาใช่ไหม
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวฟานฝากดูคุณหมอแป๊บนึงนะ
อืม โอเคได้ แย่ละแย่ละ โดนอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะ แต่ผมขอเราผิดคืนได้ไหมมัน
ล็อกพิกเหรอ
ครับ
มันเป็นของผิดกฎหมายเลย ไม่น่าได้นะ
อ้าว
มันมันไม่
ก็คือ
มันไม่โดนจำคุกแต่มันโดนปรับอันเนี้ย เพราะมันเป็นความผิดแบบเล็กน้อย
ก็คือถ้าผมโดนค้นผมก็โดนทุกครั้งเลยอะนะ
อ่าก็ อืมอืมอืม ก็คงจะอย่างนั้น เพราะว่าในประมวลกฎหมายมันคือของอ่าเป็นของผิดกฎหมายอ่ะมันเอาไว้ก่อเหตุอ่ะงัดรถงัดนู่นงัดนี่งัดนั่นที่มันล็อกอยู่ มันเปรียบเสมือนกุญแจผีนะ
เข้าใจได้ฮะ
ใช่ หมอโจรดำเนินคดี ประเด็นก็คือ จำคุกไม่ว่าเนาะแต่ว่า จะโดนหมอเอ็มว่าว่าไงหรือเปล่าเนี่ย
อืมก็น่าจะหนักอยู่ฮะ
อืม นั่นแหละผมกังวลแทนตรงนั้นน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะ เป็น เรียกว่ายังไงนะผมทำตัวเองเองนะ
ก็คง อาจจะโดนตักเตือนหรือเปล่า ครั้งแรกใช่ไหมที่โดนคดี
ใช่
ถ้าไม่ตักเตือนก็อาจจะโดนพักงานน่ะ
คุณหมอ
ครับ
ผมมีคำถามข้อหนึ่งที่อยากสงสัย เขาได้มีการท้าคุณไหม
ไม่นะฮะ
หรอเขาบอกเห็นพอดีเขาได้บอกผมว่าเขาพูดกับคุณว่าถ้าเกิดถีบคนนะเขาจะให้ห้าร้อยมีหรือเปล่า
อ๋อผมไม่ได้นะ
ไม่หมายถึงบอกว่ามีการท้าทายกัน
เขาได้พูดหรือเปล่า
เขาได้พูดไหม
ไม่ ไม่ได้พูดฮะ
ชิบหายละ
ให้ความเท็จ
ยากละกู
ให้ความเท็จ
ไม่มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าคนไหนพูดจริงคนไหนพูดไม่จริงไงล่ะ
อ่า
ทีเนี้ยมันก็จะไม่มีหลักฐานเรื่องพิสูจจากตัวคุณหมอได้ เลยไม่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะจำคุกคุณหมอด้วยดีไหมแต่ไอ้ตอนนั้นน่ะโดนอยู่แล้ว
เออ
อืม
หมายถึงอะไรคุณหมอจะโดนด้วยไหมเนี่ย หมายถึงว่าเขาโดนบังคับมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
ก็คิดอยู่ เขาไม่ได้โดนบังคับทั้งคู่ไอ้นี่แล้ว แต่แค่คุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอ่ะคือเขาบอกว่าไอ้ตัวเบอันนะบอกให้เขาทีบ
อืม
แต่เขาไม่ได้ข่มขู่เลยนะแต่คุณหมอก็ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำตามอะไบอันมันจะแบบไปชนนู่นนี่นั่นถ้าเขาจะบาดเจ็บไปด้วย
อ่า
แต่ทีเนี้ย มันก็แปลกๆเพราะว่า ตอนที่เราภาพที่เราเห็นน่าจะเห็นว่ามันช้าอยู่ไง
อืมอืม
อืมถ้าเกิดจังหวะที่มันชะลอเราสามเราน่าจะลงรถได้ลงจากมอเตอร์ไซค์ได้อยู่ เพราะเวลาถีบมันต้องอยู่ใกล้แล้วมันช้ามากๆก็เลย
อ๋อ
ข้อนี้คือข้อที่น่าสงสัย
แบบว่าประมาณว่าสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
ใช่อาจจะไม่อาจจะไม่เชิงสมรู้ร่วมคิดหรอกแต่แค่ว่าในแง่ของปฏิบัติคุณหมออะทำก็จริง แต่ทำเพราะถูกบังคับหรือทำเพราะจำใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรือเพราะเห็นด้วยอะไรอย่างงี้มันเลยเป็นข้อที่ต้องนั่งถกเถียงกัน
อืม แล้วว่าไงครับคุณหมอ แก้ต่างอย่างไร
ตามที่ผมบอกคุณมิกิไปเลย
ก็คือไม่ก็คือกลัวว่าเขาจะไอ้นี่ ขับชุเฉวียน
อ่า
ใช่ครับ
แต่จากรูปการคดีก็ มันก็คือทำร้ายอ่ะ บอกยากเหมือนกันนะ
อืม
อืม
หลักฐานก็ชัดเจน
ประเด็นคือเราก็ยินดีที่ไปกับเขาแล้วไง เพราะความจริงปกติเราไม่เคยเห็นหน่วยงานแพทย์ไปไหนมาไหนกับคนอื่นด้วยกันซ้อนมอเตอร์ไซค์ นะ
อืม
เพราะว่ามันก็ต้องเหมือนการ
ผม
save ตัวเองนิดนึงไง
ครับพอดีผมนั่งอยู่โรงพยาบาลนะฮะแล้วมันไม่มีอะไรทำน่ะก็เลยแบบแวะออกไปคุยหน่อยแล้วก็
อืม
มีคนเขาขับรถมาก็ แบบนั่งไปด้วยฮะว่าทำท่าว่าจะแบบไปด้วยอะไรอย่างนี้
อ่า
มันก็ดูแปลกๆไง
อ่ะ
ถูกไหมล่ะอ่ะคุณเป็นหมอคุณบอกว่ามีคนขับมาคุณก็เลยไปนั่งไปด้วยอย่างนี้
อ่า
แล้วสมมุติถ้าเกิดเขาพาไปขายยาล่ะคุณหมอ คุณจะทำยังไง
ถ้าอย่างนั้นผมก็ จำใจยอมเจ็บเองดีกว่า ลงจากรถ แต่มันก็ มีอีกกรณีหนึ่งที่ว่าเขาล็อกรถ
คือความจริงอ่ะเราควร save ตัวเองในเมื่อเราเป็น บุคลากรทางการแพทย์อยู่ใน หน้าที่ด้วยใช่ไหมอยู่ในเวรถูกไหมตอนนี้
ใช่
เราก็ควรไม่ควรจะออกไปไหนกับคนแปลกหน้า หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม
ครับ
อ่ะถูกซะด้วยอ่ะโอเค
อ่ะ
ไม่แย้งนะ
ถ้า ถ้าข้อสันนิษฐานของผมก็คือว่าคุณหมออยู่โรงพยาบาลแล้วก็เปื่อยๆเหงาๆไม่รู้จะทำอะไรแล้วทีนี้ไบอันก็ ขับรถมาเล่นที่โรงพยาบาลอ่ะแล้วก็เลยแบบชวนกันไปขับรถเล่นประมาณนี้ไหม
ประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้แล้วก็ทีนี้เขาก็เลยบอกให้เราถีบอ่าถีบปสอง อ่าถ้าไม่ถีบก็เราก็กลัวว่าเขาจะขับรถหวาดเสียวให้เราเป็นอ่าอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าสรุปคดีก็ประมาณนี้
ความความยากมันคือกลัวไปก่อนไง
อืม
เพราะว่าฝั่งนั้นไม่ได้ข่มขู่ถ้าเกิดถ้าเกิดฝั่งนั้นนะมีการข่มขู่คุณหมอคุณหมอจะรอดไง
อ่าฮะ
มันเลยเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากสักนิดนึง ทำไงดี
แต่คุณหมอก็ยอมรับใช่ไหมครับว่าทำจริง
ยอมรับครับ
ลดโทษไหมลดโทษให้คุณหมอ
อืม
จับแต่ลดโทษให้คิดว่าไง
ก็ไม่เคยมีประวัติอะ
อืม
ไม่เคยมีประวัติแล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ปัญหามันคือทำนี่ไง มันเลยคิดหนัก
อืม
เอางี้ดีกว่าคิดไปก่อนเดี๋ยวกูจำคุกไบอันก่อน
<laughs>
มันจะได้ไม่ต้องรอแป๊บนึง
โอเค เบื้องต้นเนี่ยถ้าให้ผมสรุปคดีเองก็คือว่า ถ้าเป็นผมนะผมก็จะให้ประมาณว่า ทำโดยไม่มีเจตนา
อ่า
อ่าทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บโดยไม่มีเจตนา ทำร้ายผู้อื่นนะ เดี๋ยวไม่กี่มาลองบอกข้อนี้ดู อาจจะช่วยเบาลง อะไรครับเนี่ยคาเวนเลยนะฮะ เสียงในเกมอาจจะเบาหน่อยนะเพราะว่า เสียงหูฟังผมมันดังมากผมเลยต้องเบาเสียงในเกม อืม โน้ตบุ๊กก็ไม่มีเรา ใครมาเข้าประตูแล้วไม่ล็อกวะ
เรียบร้อยแล้วจำคุกไบอันเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราเอาไงดีเนาะ
อ่าสำหรับผมนะ หมออาจจะโดนคดีที่แบบทำร้ายผู้อื่นโดยไม่มีเจตนา
มันก็คือทำลายร่างกายปะ
ใช่ทำร้ายผู้อื่นอ่าให้บาดเจ็บโดยไม่มีเจตนาเพราะว่า
มีด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ว่ากฎหมายมีไหมอ่ะ
มันมีแค่ทำลายร่างกายอ่ะ
อ๋อก็คงจะเป็นในเรื่องของส่วนของทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะ
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ก็ใช่ไงไอไอสองหนึ่งศูนย์สองเออันเดียว
อืมอืม
ตัวเบาสุด
ก็ ก็คงจะโดนอันนั้น
ก็ได้ แต่ว่าอาจจะลดเรื่องจำคุกให้คุณหมอก็ได้
เขาโดนเท่าไหร่
อาจ มันจำคุกสิบอาจจะแค่สามก็ได้มั้ง
สามนาทีเอ้ยสามเดือน
ใช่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 
สามเดือนลดเยอะมากเลยนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า อืมถือว่าปล่อยไปให้ได้ไง
อ่าอ่า
แต่ว่าแค่มันมีดะคือบางทีก็อยากให้มันแค่แบบมี Data ในข้อมูลระบบเฉยๆแค่นั้น
อ่าฮะก็ประมาณนั้นเลยก็ได้
อืมโอเค
โอเค
ใส่บินด้วยห้าร้อยดอลลาร์ ก็ยังไงก็ต้อง อ่าจำคุกคุณหมอนะฮะแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้จำคุกนานมากอาจจะไม่ได้กระทบต่อการทำงาน
โอเคครับ
ทั้งหมดสามเดือนนะครับเป็นการทั้งจำคุกแล้วก็ตัก
มี
อ่ะ
เตือนด้วย
มีคำถามไหม
ครับผม
สามารถแลกเปลี่ยนเวลาจำคุกไปเป็นค่าปรับแทนได้ไหม
ไม่ได้นะเพราะว่านี่คือไอ้นี่ลดมาให้สุดแล้วนะ
คือขั้นต่ำแล้วใช่ไหม
เกินขั้นต่ำด้วยนะ
โอเค
ใส่บินยังผมกำลังใส่อยู่
เรียบร้อยแล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อ๋อโอเค
ยังไงก็ครั้งหน้าอย่าไปอยู่ในเวอย่าไปทำอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ลำลำบากใจเหมือนกันตำรวจอะ
<laughs>
ส่วน คุณ
อ่าเราต้องถ่ายรูปด้วยหรือเปล่า
คุณ อืมไม่ต้องก็ได้มั้ง
โอเค
ความจริงถ่ายรูปอะ นี่คิดว่ามันไม่จำเป็นอะ
อืม
เพราะเดี๋ยวเขาก็ไปเปลี่ยนอะไรของเขามาได้อยู่ดีอะ
อ่าฮะ
ถูกปะล่ะ
ใช่เปลี่ยนทรงผมอะไรอย่างงี้
อื ม
I send it for the girls to you.
ผมผมจะเปลี่ยนอะไร ได้
I miss you more than life.
What the fuck
And if you can be next to me, your memory is ecstasy.
What the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย
I miss you more than life. I miss you more than life.
สุดยอดสุดยอด
Oh, na na na.
เราถาม จากอ่าคนนี้ดีกว่า
I miss you more than life.
ไบอัน
Oh, so if I can
ไบอัน ไบอัน
ครับโอ้กำลังได้
นายคิดว่าการจับคนไปถ่ายรูป
นะครับเป็นหนึ่ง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  ครับผม
การจับคนไปถ่ายรูปก่อนจับเนี่ย
นะครับ อืม
จำเป็นไหม
การจับคนไปถ่ายรูปก่อนจับเหรอ
ที่แบบว่าฉันจับพวกนายไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยแบบว่า
อ่าอ่า
รอยทรงรอยสักอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นไหม
ผม ผมว่ามันไม่จำเป็นนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดต้องถอดกุญแจมืออะ
คนมันจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้หมดอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าถ้าจะถ้าจะถอดกุญแจมือถ้าเกิดว่าถอดกุญแจมือแล้วถ่ายรูปนี่ผมไม่ค่อยแนะนำ
ไม่
ว่าอาจจะเป็นเหมือนผมตอนไอ้นี่ก็ได้
อ่า ไม่แต่ว่าแค่อยากคิดว่าส่วนตัวเนี่ยนี่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่า เราสามคนเราสามารถแบบเปลี่ยนรอยทรงรอยสักบัตรศัลยกรรมก็มีไง
อืม มันไม่จำเป็นนะผมว่ามันไม่จำเป็น
แต่สิ่งหนึ่งที่มันที่มันไม่เปลี่ยนคือบัตรประชาชนอยู่แล้วอ่ะ
อ่าก็คือชื่อบนบัตรแล้วก็เลข
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาเราจับใครอ่ะมันก็เราก็ถ่ายตัวบัตรตัวอะไรนู่นนี่นั่นอยู่แล้วไงแล้วอย่างหนึ่ง
มีเลขปะวะ เออมีมี
อืม
คือทุกอย่างมันก็เข้า เอ็ม ดี ที ด้วยไง
อืม
อ่า
ก็เลยคิดอยู่ว่าอาจจะอยากคุยกับโมริตะว่าเรื่องอันนี้มันไม่จำเป็นไหมเพราะว่าไอ้ระบบเนี้ยกูไม่ได้คิดไอเชคิด
โอเค
อืม
อืม
เพราะว่า
มันมันไม่จำเป็นนะเพราะว่า
กูมาทีหลังเชไงไอเชมันเอาระบบบางอันมันเอามาใส่ก่อน
มันมัน มันไม่ไม่มันเสียเวลามันเสียเวลาด้วย
ใช่
อ่าอ่าถูกต้อง
ก็เลย คิดเหมือนกันเพราะเอาจริงๆนี่จับมานี่ก็ไม่ถ่ายจะถ่ายเฉพาะคนที่แบบคดีแบบแบบพวกขายงขายยาอันใหญ่อะ
ใหญ่ อืมอืม
ที่แบบว่าครั้งหน้าฉันจะได้เห็นตัวนายเวลาสมมติเห็นรูปพรรณสันฐานปุ๊บกูจะได้จับได้เลย แต่ปัญหาคือกูเป็น detective อะกูมีหน้าที่คือกูไปซุ่มโป่งกูแบบจำลักษณะของคนในเมืองอยู่แล้วไง
อืม
เลยอืมเดี๋ยวลองคุยกับโมริตะให้แล้วกัน
อืมครับผมจะได้ร้องเพลงต่อผมก็ขัดจังหวะเลยเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ตำรวจครับ
มีคนเรียก
ว่าไง
ผมโดนกี่เดือนนะฮะ
สาม
สามเดือน
ทำไมมันไม่ขึ้นให้ผมอ่ะ
อ๋อปกติปกติ
มันไม่ขึ้นทุกคนน่ะ
ปกติครับ หมายถึงปกติ
ไอตัวนู้นก็ไม่ขึ้นไปแล้ว
หมายถึงปกติณตอนนี้น่ะ
เออ
โอเคฮะ
โมริตะอยู่ไหมโค้ดวันโมริตะครับ
จี พี เอส เขาหยุดนิ่งที่เอ่อกลาดกลาง
เดี๋ยวส่งอีเมลไปหาหนึ่งก็ได้ เราก็มีห้อง supervisor นี่หว่าถามใน supervisor ดีกว่า
อืม โอเคคดีเสร็จเรียบร้อยอ๋อ
เขียน เอ็ม ดี ที ด้วยเขียน report
อ่าอ่าให้ผมเขียนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนะทำไมชื่อของเชฟชื่อของสเตฟานหายจาก เอ็ม ดี ที ไอจาก Supervisor Chat วะ
หายเหรอ หรือว่าแท็กไม่ได้เองหรือเปล่า
เห็นห้องเห็นห้องไหม
ปกติยังอ๋อหมอออกไปละ
Supervisor Supervisor Chat เห็นปะ
เดี๋ยวดูก่อน